สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา สอนการ แฮก Cookie Run ผ่าน BlueStacks แบบ มันไม่เด้งนะฮะไม่มีเด้งหลุดเวอร์ชัน เราก็จะมาดูกันว่าเวอร์ชันไหน นี่ฮะ 2.0.3 นะครับใหม่ล่าสุดเลย สิ่งที่เราต้องมีคือครับ 1 SB Talk SBS Multi Talk ขอไปครับ แล้วก็ Xposed ครับ แล้วก็ มี X Line Bypass เวอร์ชัน 1.0.0 หรือ 1.0.1 นะฮะ อันดับแรกเลยครับคือ เราต้องลงตัวนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวโปรแกรมผมจะเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เราลงไปก่อนเลย ในที่นี้ผมลงไปแล้วนะฮะผมลงไปแล้วปุ๊บเราจะได้ ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ถ้าเรากดเข้าไป แล้วก็คำว่า framework นะฮะ framework ตรงนี้มันจะไม่มีที่ติดตั้งนะฮะเวอร์ชัน มันจะไม่มีที่ติดตั้งกับเวอร์ชันนะครับถ้าเรากดติดตั้งอัปเดตไปปุ๊บมันจะไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่โทรศัพท์ มันจะไม่ได้นะฮะ ถ้าจะติดตั้งทำยังไง นี่เลยครับ เข้า BS Multi Talk นะครับ คลิกขวาแล้วกด Run Admin นะฮะ มาถึงหน้านี้ เรากดนี่ครับ Expand FW กดตัว X ฮะกด X กด X ไป แล้วก็รอมันไปนะฮะเพราะที่นี้ของผมทำไปเรียบร้อยแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะฮะ รอมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยครับพอติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย เราก็เข้ามาดูครับ เข้ามาปุ๊บ นี่ฮะมันจะมีเวอร์ชั่นที่ติดตั้งครับ นี่ฮะ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ กดออกไปก่อนเลย ลง นี่ครับ Line Bypass เวอร์ชัน 1.0.0 หรือว่า 1.0.1 นะฮะ นี่นะครับ พอลงเสร็จนะฮะ เราต้องกดเข้าไป ตรงนี้นะฮะ มันจะไม่มี2ตัวนี้นะฮะมันจะไม่มี add Line Game เราต้องเข้าไป export ก่อนนี่ไงผมก็ไม่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน ผมไม่เก่งนะ มันจะมีคำว่า line bypass ขึ้นมาก็ติ๊กถูกเข้าไปครับ ติ๊กถูกเสร็จ เรากดกลับมาแล้วก็ไปที่ framework นะครับ แล้วก็กดคำว่า soft reboot หนึ่งครั้ง มันช้าหน่อยนะครับ นี่ฮะ soft reboot เสร็จนะครับ แล้วก็ คลิกตรง taskbar ของ Windows นะฮะ คลิกขวา BlueStacks นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ฮะ กดคำว่า Restart นะครับ กด Restart ไป รอ ช้าขออภัยมาแล้วครับ พอมาถึงตรงนี้นะฮะเรากดเข้า กดเมนู แล้วก็นี่ครับ X Line Bypass กด Add Line Game เลื่อนลงมาหา Line Cookie Run นะครับ Line Cook on นี่ครับ Line Cookie Run นะฮะ กดติ๊กถูกแล้วกดโอเคนะครับ พอเสร็จเราก็ กดออกเลย แล้วกด เกมแฮกเกอร์ ดู มันช้านะฮะ อ๋อมาแล้วครับ แล้วเข้า Line Cookie Run นะฮะ นี่ครับ มันจะไม่มีให้เรากดยินยอมอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ Root Finity มันจะไม่ขึ้นนะฮะ มันจะไม่มี เราก็ โปรแกรมแฮกเราใช้ได้หมดครับ เราจะมาทดลองกันว่ามันจะได้จริงๆไหม ช้านะครับ ช้าหน่อยนะฮะ ช้าผมโหลดเกมไว้นะครับ ช้า ขออภัย มาแล้วครับ ใส่โค้ดเลย สมมุติโค้ดหนึ่งนะครับ ผมมีโค้ดไว้แล้ว 4120 5 0 5 5 2 นะครับ ลองแค่นี้ก่อนนะฮะ เคลียร์ไว้ก่อน กดพับ แล้วก็ test เลยฮะ test เลย เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ แค่ เราแค่ เปลี่ยนโค้ดเสร็จนะฮะ เปลี่ยนโค้ดเสร็จแล้วก็กดออกจากเกมแฮกเกอร์แค่นั้นนะฮะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ผมใช้มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปไม่เข้าใจอะไรแอดถามมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอา ID ของ Garena Talk ไว้ให้นะครับ เพราะว่าถ้า ID Line นี้ผมขี้เกียจพิมพ์นะฮะ ถ้าจะบอกเอามันจะง่ายกว่า ยังไงก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ